มีหลายๆคนถามกันเข้ามาว่าขั้นตอนกนารเทศยอัวของ้าน,ฮนเฮามีขั้นตอนอย่างไงมาทุกคนวิดีโอนี้จะพาทุกคนไปเบึ้งกันว่ากลัวจะได้เซววแซ่บๆมานั้นจะมีขั้นตอนใดแน,น่ทำอิดเลยฮาก็เสิเอาหัวสิงไคใบขี้หูดมาปั้นให้เป็นเนื้อละเอียดเลยทุกคนเอาแบบมุนๆเลยมุนซ้ำใดนัน้นเวลาเฮากินนะนะจะบ่มีติดคอแน่นอนและต่อมาฮาก็เสิเอาหอมบัวแดงมาปัน้นคือกันแต่ว่ารอบนี้เขาจะบได้ปั้นละเอียดเทาหัวสิงไคกับใบขี้หูดบมักที่สุดก็คือตอนปั้นหอมบัวนี่แหละ ในเสื้อวัวของเฮานี่เขาก็จะใส่ซีนเป็นหมูติดมันเนื่องจากว่าซีนส่วนนี้จะให้ความนุ่มซุ้มซำบกแข็งกระด้างเขาก็จะซอยซีนให้เป็นตอนพอดีแล้วออกมาเข่าเครื่องบดเพื่อที่จะได้ซีนงามๆออกมาแบบนี้ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการผสมระหว่างหมูกับเครื่องปรุงให้มีความเข้าเนื้อเข้านางกันดีและก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเล็กน้อยเพื่อให้เสื้อวัวมีความเหนียวจับตัวกันคนๆให้ข้าวเหนียวกับซีนเข้าเนื้อเข้าหนางกันดีแล้วใส่เครื่องสมุนไพรที่เฮาบดใบกอนานันลงไปคนให้เขา กันดีขั้นตอนสุดท้ายแมนใส่หอมบัวผักซีที่เฮาซอยไว้แล้วก็คนถือว่าเป็นอันจบสําหรับขั้นตอนการกาเกแลแต่ต่อมาเฮาก็สิมาเขยอหยัดใส่อัวได้บัดและใส่ที่เฮาใส่ก็คือเป็นไส้หมูแท้ๆเลยทุกคนเพราะว่าตอนที่เฮากินนะม,มันจะได้อัตถรสได้รสชาติดีก่าไส้เทียมหลเท่าหยัดแล้วแล้ว,ลวเฮาก็สิมานางมัดเป็นข้อเป็นข้อเห็นได้เป็นข้อง,งามๆใหญ่ๆทุกคนแล้วหลังจากนั้นเฮาก็สิเอามาพึ่งแดดพึ่งลมประมาณสองหาสามชั่วโมงมีความแดงๆตึงๆแล้วหลังจากนั้นเฮาก็ใชเอามานึ่งให้มีความ ความซุกพอเล็กน้อยมาฮอดขั้นตอนการบรรจุกะสิให้น้องสาวตีสติกเกอร์ไว้ในถุงทาส่วนใส่อัวหลังจากที่หนึ่งแล้วแล้วห้องก็สิเอามาพึ่งลมให้เย็นและกับแ็กเลยเพื่อที่จะได้ความสด ไม่ทรงตรงถึงมือลูกคา้าสองไอ้น้องกับสิเปลียนสลับหน้าที่กันเหตุคนนึงเป็นคนสั่งใสอัวและก็อีกคนจะเปลี่ยนคนแพกถุงหนึ่งเขาจะแพ็กอยู่1กิโลนี่ทุกคนงามบอกหมายถึงน้องสาวหยอกหยอกต่อมาเขาก็จะถึงขั้นตอนการแพกสุญญากาศกะซิไซเคองแพกสุญญากาศมาตรฐานระดับองงานทุกคนได้ออกมาแบบนี้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยแพกหกิโลจะได้อยู่ประมาณ14หา15าขอ้อกะสิประมาณนี้แหละทุกคนขั้นตอนการเหตุใสอัวของ้านเฮา